เอามาเร็วเดินมาลูกเดินมาเลย
สวัสดีครับเอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่วัดนาวงนะครับ
เวลาเราไม่น้อย เออเดินมาเลย
ต่อไปก็จะเป็นพิธีลำลานะครับของ
เพราะเราจัดเองเราจัดไม่ถูก
คณะนางรำ นะครับ
แต่เขาเขาจัดเขาถูกว่าอันไหนที่ว่าจะลำลาเนี่ยยกอันไหน
อันนี้ก็จะเป็นการลำลานะครับ
พยายามหมูหมูยกหัวใหญ่ๆแล้วพยายามลำนานๆ เนาะ อ่ะคนเนี้ยคนเนี้ย
ก็จะเป็นการลำลานะครับ
เอาซะอย่างเล็กเลยเนาะ เดี๋ยวหน้าเนี่ย ยก ไหนอ่ะที่ เราจัดเองไม่ไม่ถูก เราต้องจัดเอง
ครับ
ถึงจะถูก นะ
เป็นการลำลา
เอ่อ สมส่วนหน่อยสมส่วนหน่อย เออ นั่นไง เออรู้ใจเอาอันนู้น อ้าวเรียบร้อยไปเดิน
การลำลานะครับ
เออ ไปงานวัดจบ นะสิ้นแล้ว เอ่อทีนี้ก็ ลำลาเสร็จแล้ว อ่าตอนนี้จบแล้วเนาะ เอ่อสำหรับ เอ่อเครื่องบวงสรวงตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวทาง คุณครูก็จะจัดการเนาะ
ครับ
ข้าวของต่างๆนะ
ครับผมครับผมครับ
เอาเชิญครับเนาะเดี๋ยวผมแทรกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองเอาเชิญครับนะคุณครูครับ
ฮัลโหลไม่ชุด ครับขออนุญาตแจ้งนะครับเนาะแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้หัวหมูนะครับมาถวายในวันนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราจะ เรียกตามหมายเลขนะครับ ฮัลโหล
จะรับรางวัลนะครับ